เธอทำไมมันยากจังอ่ะไอ้แคลคูลัสนี่ เธอแล้วอาจารย์บอกว่าซึ้งเวลาเห็นอะไรนะนักวิทยาศาสตร์คิดออกมาได้ยังไงซึ้งอะไรคะไม่เข้าใจ
อืมเธอนี่ไม่รู้อะไรเลย มา เดี๋ยวฉันพาไปหาคำตอบตามมานี่ตามมา เธอคูลัสหมดเลยเนี่ย
โอ้นี่ไง นี่แคลคูลัสอะไร
นี่
หนอมอ
หนังสือเล่มนี้เว้ยที่จะ
พูดเนาะ
เออก็จริงว่ะ
หนังสือเล่มนี้ที่อาจารย์ว่าให้
อืม นี่ลองเปิดดูว่ามีอะไรยังไง
ไหนดูสิ มันจะขนาดนั้นเชียว เธอที่ไหนนี่
เออไม่รู้เหมือนกันนะ
แล้วเขาทำอะไรกันอยู่อ่ะ
ท่านอาจารย์ข้ามีคำถาม คือข้าอยากรู้ว่าทำไมถึงต้องใส่รูปสามเหลี่ยมเล็กๆในวงกลมเพื่อหาพื้นที่ของมันหรอ
หากเราจะหาพื้นที่ของวงกลม เราสามารถทำได้โดยการวาดสามเหลี่ยมเล็กๆให้เต็มวงกลม จากนั้นเราจะคำนวณหาพื้นที่เล็กๆของสามเหลี่ยมแต่ละอัน แล้วเราก็จะนำมาบวกกัน เราก็จะได้ค่าของพื้นที่ของวงกลมนั่นเองค่ะ แต่ถ้าหากยิ่งสามเหลี่ยมเล็กๆเราวาดสามเหลี่ยมเล็กขึ้นมากเมื่อไหร่ ก็จะได้ความละเอียดแม่นยำของพื้นที่ของวงกลมมากขึ้นด้วย ก็ประมาณนี้ค่ะ เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วครับท่านอาจารย์ขอบคุณครับ
อ๋อแสดงว่าอันนั้นอ่ะคือจุดเริ่มต้นของแคลคูลัส
โอ้จริงเหรอแสดงว่าไอ้คนนั้นอ่ะคืออาร์คิมิดิสแน่เลย
เธอแต่มันไม่เหมือนที่เราเรียนนะ
เออนั่นสิ
เฮ้ย เธอเรามาอยู่ในป่าอะไรต่อเนี่ยฉันเริ่มงงแล้วนะ
เออที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย
ไหนแคลคูลัสอะไรของเธออยู่ตรงไหนเธอแต่มีคนนั้นหน้าคุ้นๆเหมือนฉันเคยเห็นแบบเป็นมีมอยู่ในเน็ตอะไออะไรนะเอ๊ะ
เออ เออ
แอปเปิลกำลังตก
อ๋อ
แอปเปิลตกลงมาด้วยความเร็วเท่าไหร่นะ เมื่อเราทราบระยะทางกับเวลา ก็สามารถเขียนกราฟเส้นโค้งของความเร็วได้ แต่ถ้าฉันอยากรู้ตำแหน่งนั้นๆของแอปเปิลมีความเร็วเท่าไหร่ล่ะ ฉันไม่รู้ความชันของเส้นโค้งนะสิ แล้วถ้านำเส้นตรงมาวาดติดกับเส้นโค้ง ก็จะมีจุดๆหนึ่งที่สัมผัสกับเส้นโค้ง แสดงว่าความชันของเส้นตรงก็จะเท่ากับความชันของเส้นโค้งณจุดๆนั้น ความชันของเส้นตรง คือ delta y by delta x ส่วนความชันของเส้นโค้งก็จะเป็นความชันจุดเล็กๆ คือ ds by dt และความต่างของจุดเล็กนั่นแหละ คือ differential
เฮ้ยเธอ
เธอว่าใคร
แอปเปิลตกไงเซอร์ไอแซคนิวตันไงแอปเปิลตกจำได้ปะ
อ้าจำได้แล้วจำได้แล้ว
เออเออเออไปไปไปเข้าไปดูเข้าไปดู
จริงเหรอ เฮ้ยเธอ
เฮ้ยจดหมายว่ะ
เธอ มันจากนิวตันถึงก็อตฟรีดวิลเฮมไลบนิซนะ
ไม่รู้จักว่าใครวะ
แต่เราคนไทยเราต้องอ่าน
เออ
อืม <laughs> ภาษาอะไรอ่ะ
คืออะไรวะเนี่ยอ่านไม่ออกว่ะ เออ
ที่ไหนอีกอ่ะ
เออ ห้องหลังห้องใครนี่
เออแต่ว่า
เออ
เราออกจากห้องนี้ไหม
โอเคได้ไหมล่ะ
ถ้าเส้นนี้เป็นเส้นตรงความชันก็คือ delta y by delta x แล้วถ้าเป็นเส้นโค้งล่ะ อ๋อ พอเราซูมเข้าไปใกล้ๆ เราจะเห็นว่าเส้นมันเริ่มตรงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งผลต่างระหว่างจุดเล็กๆมันก็คือ differential หรือ dy by dx นั่นเอง ซึ่งคือความชันในจุดจุดเดียว แล้วถ้าเราต้องการหาพื้นที่ใต้กราฟของเส้นโค้งล่ะ เราก็แบ่งพื้นที่ใต้กราฟเป็นส่วนเล็กๆ แล้วนำส่วนเหล่านั้นมารวมกัน นั่นก็คือ summa หรือ s นั่นเอง
กลับมาแล้ว
โหโทษกว่าจะได้อันนี้มาโคตรจะยากโคตรกว่าจะได้มาโคตรจะเหนื่อยเชื่อแล้วฉันขอโทษที่ฉันว่าจะร้องไห้
นี่ไงต้องเข้าใจลึกอย่างนี้แหละถึงจะตั้งใจเรียนได้หลังจากนี้ต้องตั้งใจเรียนแล้วนะ
โอเคฉันเหนื่อยแล้วไปกินข้าว
เออเออไปหาอะไรกินไป
พ่อเดี๋ยวเปิด Google Map เลยนะฉันไม่รู้ว่าไปทางไหน
โอเค โอเค เปิดแล้ว ไปร้านอาหารนะเขาบอกว่า12 นาทีถึง นี่
ก็เขารู้ได้ไงว่า12 นาทีถึง
นี่ไง ดูนี่นะ บนถนน Google Map จะรู้ตำแหน่งของเราทุกวินาที จากจุด A ไปยังจุด B มันจะคำนวณว่าระยะทางเปลี่ยนไปเท่าไหร่ ต่อเวลาเปลี่ยนไปเท่าไหร่ ก็จะได้เป็นสมการนี้
อ๋อแปลว่ามันต้องคอยดูว่าเราขยับด้วยความเร็วแค่ไหนใช่ไหม
ถูกต้อง ถ้าเราขยับช้าแปลว่ารถติด ถ้าเราขยับเร็วแปลว่ารถโล่ง พอ Google Map ดูรถหลายคันบนถนนเดียวกัน มันก็จะรู้เลยว่าเส้นตอนนี้ความเร็วเฉลี่ยเป็นเท่าไหร่ นี่แหละคือ differential
โอเคแล้ว integrate ล่ะใช้ตรงไหน
สมมุติว่าเราขับรถผ่านถนนหลายถนน บางช่วงรถติด บางช่วงรถโล่ง ความเร็วก็จะไม่เท่ากัน Google Map เลยต้องรวมเวลาเล็กๆ ของแต่ละช่วงเข้าด้วยกัน เพื่อจะได้เวลาทั้งหมดนั่นเอง
อ๋อมันบวกเวลาที่เราเจอรถติดจริงๆเข้าไปด้วย
ใช่ ถูกต้อง นี่แหละคือ integrate โอเคค่ะทุกคน ดังนั้นนี่คือ power of calculus calculus ไม่ใช่เป็นสิ่งไกลตัว มันคือสิ่งในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละ ขอให้ทุกคนตั้งใจเรียน calculus กันเยอะๆนะ วันนี้พวกเราขอลากันไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย